อร่อยจริงๆ
ทางร้านได้ทราบว่านายกรัฐมนตรีจะมาทานข้าวที่ร้านอาหารบ่อปลานิลสายน้ำไหลตรงนี้นะครับ ก็คือทางร้านจะเตรียมอาหารเมนูเป็น signature ให้กับทางนายกรัฐมนตรี รสชาติของปลาในจุดเด่นของปลานิลสายน้ำไหลคือเนื้อไม่เหม็นกลิ่นดินกลิ่นโคลนกลิ่นคาวเนื้อจะหวานเด้งอร่อยครับผม เมนูที่
ที่จะเสิร์ฟในวันนั้นนะครับมีอะไรบ้างครับ
ที่จะเสิร์ฟวันนั้นที่คาดนี้ก็คือขุยปลานิลนะครับซาซิมิปลานิลแกงส้มทอดน้ำปลาปลาสามรสแล้วก็ผักน้ำผัดน้ำมันหอยครับผม อยากให้เอ่อคนมาเลี้ยงปลานิลแบบสายน้ำไหลเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ในตัวเบตงเฉพาะในตัวเบตงก็คือปลานิลสายน้ำไหลยังไม่พอที่จะขายในตัวเบตง ปริมาณในการเลี้ยงคือน้อย และคุณภาพก็ยังไม่ได้เท่าที่ต้องการขออยากให้มีหน่วยงานมาสนับสนุนให้ความรู้เพิ่มขึ้นในการเลี้ยงปลานิลให้มันได้คุณภาพ ก็คือจะทำมาเป็น จี ไอ ก็คือจะให้คุณภาพของเนื้อปลานิลในเบตงเนี่ยสร้างชื่อไป ทั่วครับ